มาที่ข้อที่สี่นะครับ แบบฝึกหัดเพื่อฝึกการคูณด้วยเลขสองหลักนะครับ ฉะนั้นเราจะเอา หกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตั้งนะครับ หกพันห้าร้อย กับอีก ยี่สิบสี่ เป็นตัวตั้งนะครับ คูณด้วยสองหลักก็คือ สามสิบเจ็ด ครับ อ้าว แล้วก็เริ่มคูณเลยครับ เจ็ด สี่ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปด เจ็ด สอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ ใส่หก ทดหนึ่งครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ทดหนึ่ง เป็น สามสิบหก เจ็ด หก สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ครับ ขีดเส้นสีน้ำเงินเนี่ยจะต้องยาวขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วแต่สะดวกแล้วกันเนาะ ต่อมาคูณด้วยเลขหลักสิบนะครับ สามสิบ สามสิบ คูณด้วยสี่ หรือว่าสามคูณด้วยสี่นะครับ สาม สี่ สิบสอง ครับ ใส่สอง ทดหนึ่ง ตรงนี้เป็นศูนย์นะ เพราะมันเป็นเลขหลักสิบแล้วนะครับ เอามาคูณ สาม สอง หก นะครับ ทดหนึ่ง เป็นเจ็ดครับ สาม ห้า สิบห้า นะครับ ใส่ห้าทดหนึ่ง สาม หก สิบแปด ทดหนึ่ง เป็นสิบเก้า ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เอามาทำอะไรกัน สองบรรทัดนี้ บวกกันนะครับ แปดบวกศูนย์ได้ แปด ครับ หกบวกสองได้ แปด ครับ หกบวกเจ็ดได้ สิบสาม ครับ ทดด้วยนะ ห้าบวกห้าได้ สิบ ทดหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ครับ สี่บวกเก้าเป็น สิบสาม ทดหนึ่งเป็น สิบสี่ ครับ ทดเข้าไปนะครับ หนึ่ง ทดอีกหนึ่งเป็น สอง เนาะ ได้คำตอบออกมาแล้วครับ ทีนี้มันจะถูกต้องมันผิดยังไงเรามาดูการพิจารณานะครับ ความสมเหตุสมผลของคำตอบที่เราคูณออกมาได้นะครับ หกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อยู่ที่ค่าประมาณ เจ็ดพัน ใช่ไหมครับ แล้ว สามสิบเจ็ด ก็อยู่ที่ค่าประมาณ สี่สิบ ฉะนั้นเราจะเอา เจ็ดพัน คูณกับ สี่สิบ ดูครับ ซึ่งคูณง่ายๆใช้อะไรครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะครับ ใช้ เจ็ด คูณกับ สี่ เจ็ดพัน มี ศูนย์ สาม ตัวเราใส่เพิ่มเข้าไป สาม ตัว สี่สิบ มี ศูนย์ อีกหนึ่งตัวเราใส่ ศูนย์ เข้าไป หนึ่ง ตัวนะครับ เอาละ ได้ สองแสนแปดหมื่น เราดูที่ เราดูที่คำตอบนะครับ โอ้คาดเคลื่อนไปเยอะนะครับ แต่ยังคงเป็นหลักแสนเหมือนเดิมนะครับ หลักสองแสนก็ยังคงใกล้เคียงกัน เราตอบว่ายังไงดีอะ เอาเป็นสมเหตุสมผลเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เนาะ เราไม่น่าจะคูณผิด แสดงว่า สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผล อุ้ยแต่ห่างเยอะเนาะ เป็นผลคูณที่ สมเหตุ สมผล จาก หกหมื่น หกพันห้าร้อย มันมากลายเป็น เจ็ดพัน นะครับ จาก สามสิบเจ็ด มันเป็น สี่สิบ มันเพิ่มขึ้นทั้งสองอัน เพิ่มขึ้นเกือบ สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย ถึงทั้งหมดอีกสามรอบ อีกสามครั้ง สี่ สามสิบสอง เพิ่มเยอะทีเดียวครับ ลองเช็คคำตอบดูอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะ เผื่อคูณผิดตรงนี้ไม่ย้อนแล้วครับ เผื่อผิดนะ พวก พวกเราจัดการตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับ เลขไทยไม่ค่อยได้เขียน ก็เลย เหมือนจะเขียนผิดๆถูกๆ โอเค มาข้อที่ห้าต่อครับ เราจะใช้ตัวเลขสองหลักเป็นตัวคูณนะ ก็จะต้องเป็น สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบหก ตั้งนะครับ แล้วก็เอาตัวเลขสองหลักหลักสิบเนี่ยนะครับ มาเป็นตัวคูณ เอาละพอเราทำการตั้งเสร็จแล้วเราเริ่มคูณกันได้นะครับ หกคูณสองนะฮะ สอง หก สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สองทดหนึ่งเป็นสามนะฮะ สอง เก้า สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง สอง สอง สี่ทดหนึ่งเป็นห้า สอง สี่เป็นแปด โอเคนะ ได้ แปด ห้า แปด สาม สอง นะครับ ต่อไปเอาแปดไปคูณนะครับ แปด หก สี่สิบแปด นะครับ ใส่แปดทดสี่นะครับ ตัวนี้เป็นหลักสิบเนาะ ฉะนั้นตรงนี้มีศูนย์อยู่นะ ใส่ศูนย์เข้าไปก่อนหรือปล่อยว่างก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยครับ แปด หนึ่ง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่สองทดหนึ่งครับ แปด เก้า เก้า แปด เจ็ด สิบสอง เจ็ดสิบสาม ครับ ทดหนึ่งเป็นเจ็ดสิบสาม แปด สอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ นะครับ โอเคครับ คูณได้ครบทั้งสองหลักแล้วก็จับมาบวกกัน สองบวกศูนย์ได้สอง สามบวกแปดได้สิบเอ็ดนะฮะ ทดหนึ่งครับ แปดบวกสองได้สิบ ทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับ ห้าบวกสามได้แปด ทดหนึ่งเป็นเก้า แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับ ใส่หนึ่งทดหนึ่งนะครับ ทดหนึ่งเอาไว้ สี่ทดหนึ่งเป็นห้า แล้วก็สามบวกกับศูนย์นะครับ ได้สามห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสอง ขีดเส้นใต้ไว้สองเส้น เสร็จแล้วครับ ดูความสมเหตุสมผลครับ แปดสิบสอง ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ สี่หมื่นสอง อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น เขียนก่อนหน้านี้อาจจะลืมคอมมานะครับ ที่ขั้นพวกเราจัดการเอาเองนะ ก็จะเป็น แปดสิบ คูณด้วย สี่หมื่น ถูกต้องไหม แปดสี่เท่าไหร่ครับ สามสิบสอง นะครับ ศูนย์ของ แปดสิบ หนึ่งตัว ศูนย์ของ สี่หมื่น อีก สี่ตัว ถูกต้องไหมครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย สามล้านสองแสนนะครับ อันนี้น้อยมากกับฝั่งนี้เยอะกว่ากันเยอะนะครับ แต่ยังคงเป็น สามล้านเหมือนกันนะครับ คือมันหายไปเยอะเนาะ หายไป สองพัน ปัดเป็น ศูนย์ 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 แล้วก็หายไปอีก สอง นะครับ หายไปค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้นตัวเลขมันจะเคลื่อนกันได้ แต่ว่าเราดูโดยคร่าวแล้วก็คือยังคงสมเหตุสมผลอยู่ ฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ยังถือว่าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับ เป็นคำตอบหรือว่าเป็นผลคูณก็ได้นะครับ เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผล ตอบได้แล้วครับ เมื่อมันเป็นสมเหตุสมผลเราก็มาตอบครับ สาม ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับ สามห้า สามห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง โอเค ถูกต้องครับ มาดูข้อที่สองกัน ให้เติมเลขโดด โอเค ที่ในช่องว่างดูว่าคำตอบเป็นอะไรยังไงนะครับ มันควรจะเป็นอะไร แปด คูณหนึ่งได้อะไรครับตรงนี้ แปดคูณหนึ่งก็ต้องได้แปด ถูกต้องไหมครับ แปดเก้า เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสอง ก็จะต้องเป็น สอง มีทดเจ็ดเนาะ ทีนี้ข้างล่างเป็นห้าครับ แปดคูณอะไรแล้วบวกเจ็ด แปด หก แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า โอเค ได้ห้าตรงเป๊ะนะครับ ฉะนั้นได้ละ ทีนี้ อะไร คูณกับหนึ่งแล้วได้สามนะครับ ไม่สามก็ต้องเป็นสิบสามละนะ ฉะนั้นลองคูณเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด โอเคนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นสามครับ เพราะสามคูณหนึ่งได้สามนะ สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ได้สาม แล้วก็เจ็ดเหมือนกันครับ ตรงนี้เป็นเลขศูนย์นั่นเอง ถูกต้องไหม จากนั้นดูตำแหน่งนี้ครับ แปดคูณอะไรครับ สอง สองอะไรครับ ตัวข้างบน แปดคูณอะไร สอง อะไรครับ สอง หก เก้า หนึ่ง และ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย สามสิบ นะครับ บรรทัดนี้ก็คือ สามสิบ สามสิบ ก็คือตรงนี้เองครับ เลขสามเป็น สามสิบ คูณกับ คูณกับอะไรครับ ก็ตัวเดิมครับ สอง หก เก้า หนึ่ง เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่ ห้าสิบ นะครับ ง่ายๆ ง่ายๆ นะครับ อาจจะคิดซับซ้อนนิดนึง แต่ก็ไม่ยากนะครับ เป็นการคูณ การบวกกัน ธรรมดา ธรรมดาเลยครับ ไม่มีอะไรเกินเลยกว่านั้น โอเคครับ เอาไว้ไปเจอกันในหน้าต่อไปครับ